อะไรมาลูก เจ๊ เสร็จเรียบร้อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้นะคะก็เหมือนทุกๆวันตื่นเช้ามานะคะ แฟนของบีก็จะชงกาแฟให้บี ส่วนบี บีก็จะเตรียมอาหารเช้าให้แฟน บีก็จะเตรียมอาหารเช้านะคะ ให้แฟนแบบนี้ทุกวัน อาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นเหมือนกัน standard เลยนะคะ ก็จะมีสลัดผัก มีไข่สองลูกนะคะ แล้วก็มีขนมปัง วิธีการทำนะคะก็ไม่ยุ่งยากนะ เพราะว่าน้ำสลัดอะเราก็ทำไว้แล้วนะคะ เราก็แค่หั่นผักค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันสลัดเกลือพริกไทย แล้วก็ใส่น้ำสลัดลงไปค่ะ ส่วนขนมปังนะคะ บีก็จะเอาไปจี่ในกระทะค่ะ หลังจากที่ขนมปังสุกแล้ว บีก็จะผัดหัวหอมกับเนยนะคะ ให้สุกแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปสองลูก แล้วก็โรยเกลือโรยพริกไทย เพิ่มสีสันนะคะ ให้มันน่าทานด้วยการโรยต้นหอมแล้วก็กระเทียมสดค่ะ หลังจากที่แฟนของบีทานอาหารเช้านะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็เตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะออกไปทำงานสวนข้างนอก
มานี่ Komm her. Komm. Komm da her. Komm her. ตัวนี้ Da her. Komm her. Komm zu mir. มามานี่ลูก อย่าเพิ่งเล่นแต่บอล Komm her. Komm her. โอ้ย มานี่ โทนี่ Komm her. Warte. Komm zu mir, Pur. Hey. โทนี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะจากออสเตรีย
Du magst so kleine
อ่าฮะ
Häufchen.
โย
Dicke Hände vorne, dünne hinten, nicht durcheinander.
โอเค อ่าฮะ
Und immer von hier weg, dass ich hier arbeiten kann. Also weg.
แฟนของบีค่ะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็แต่งตัวนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ ทำงานก่อนบีนะ ส่วนบีก็ตามมาทีหลังนะคะ พอมาถึงแกก็บอกให้บีอะค่ะ ช่วยเอ่อแยกกิ่งไม้นะคะ เพราะว่ากิ่งไม้ที่เราตัดลงมาเนาะมันยังเป็นกิ่งใหญ่ๆนะคะ แกก็ตัดนะคะ แล้วก็ให้บีอะค่ะ แยกเป็นกองๆไว้เวลาที่ขนไปนะคะ ขึ้นรถอะมันก็จะได้สะดวกค่ะ ส่วนตัวแฟนนะคะ สั่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะไปเคลียร์นะคะรถก่อน เพราะว่ารถอะค่ะ ตอนที่แกขับไปทำงานนะคะ มันก็จะมีต้นไม้นะคะ ที่แกเอาใส่รถมาค่ะ แกก็จะเอาต้นไม้นะคะ ออกมาตัดแล้วก็ตากแดดไว้ให้แห้งค่ะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะได้เป็นเชื้อเพลิง ส่วนตัวบีเองนะคะ บีก็จะตัดกิ่งไม้เล็กๆนะคะ กองไว้นะคะ แล้วก็พอแกเคลียร์รถว่างแล้วอะค่ะ เดี๋ยวบีก็จะได้ขนนะคะ กิ่งไม้เอาไปใส่ไว้ในรถ อันนี้ก็คือ before จ้ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวบีก็จะมาจัดการนะคะ ให้มันเป็นกองเล็กๆนะคะ ขน ขนเอาไปใส่รถให้มันสะดวกนะคะ ก็จะแยกๆไว้อย่างนี้นะคะ ให้แฟนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ช่วยกันขน เอาไปไว้ ในรถนะคะ อืม
Da könntest du mir helfen.
Emotion อือฮึ ค่ะ เอ่อ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็คือไม้นะคะที่เรา เอ่อ เอามานะคะจาก เอ่อ ที่ทำงานด้วยนะคะ ที่เราตัดทิ้งนะ แต่อันนี้มันจะเป็นไม้แบบ ไม้ท่อนใหญ่ๆนะคะ แฟนของบีก็จะมาตัดแล้วก็จะต้องตากแดดนะคะ ไม้อันนี้มันยังไม่แห้งนะ เราก็จะตากแดดไว้นะคะ แฟนบอกว่าถ้าปีนี้แดดดีนะคะ แล้วเราตากไว้มันแห้งปีหน้านะคะ พอหน้าหนาวมาเราก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะคะ เพื่อนๆนะ ที่บีบอกว่า ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เราก็จะเก็บไว้ แต่ว่าต้นไม้เล็กๆอะค่ะ พวกกิ่งไม้นะคะ เรา มันไม่สามารถที่จะไปทำเชื้อเพลิงได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เราก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ เราก็จะเอาไปทิ้งค่ะ <laughs> พักสัก เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาทำต่อเนี่ยค่ะ อันนี้คือกิ่งไม้เล็กๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขนนะคะ ใส่รถ เอาไปโทนี่ ก็เมียก็เมีย ก็เมีย <laughs> ก็เมีย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะขนใส่รถแล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ ตามจุดที่เขาให้เราเอาไปทิ้งจ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยว แฟนบีก็น่าจะตัดไว้นะคะ อันนี้มันเป็นไม้ใหญ่ค่อนข้างใหญ่อยู่จ้ะ อันนั้นก็จะเป็นไม้ใหญ่นะคะ ส่วนกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ขนนะคะ เอาไปทิ้งจ้ะเพื่อนๆ บีก็กำลังเอ่อทำเป็นกองไว้นะคะ ให้แฟนนะคะ จะได้ขนง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้า เดี๋ยวตอนนี้ ไปทานกาแฟกันก่อนจ้ะ <laughs> กาแฟเพาเส <laughs> ไป <laughs>
Ja. Viel oder wenig?
เออ เวโอเคขอบคุณค่ะ กาแฟเพาเส นี่คือ
Na, heute ist er gerne draußen. Aber gestern ist es zu kalt.
พากันออกมาข้างนอกนะคะ เอากิ่งไม้มาทิ้งแล้วก็เลยเข้ามาในตัวเมืองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทานนะคะ เราอยู่กันที่บิลล่าจ้า นี่ค่ะ การชวัต <laughs> เรามากินไก่นะคะ ปกติแล้วก็จะไปที่แมคโดนัลด์แล้วกินเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เอ่อกินบ่อยแล้วนะคะ เบื่อ เราก็เลยแวะมาที่บิลล่าจ้ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะโอเค มาใส่ค่ะ Besser wie ähm, McDonald's. Frucade ist Österreich. เพื่อนตอนนี้นะคะก็ไปทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทำต่อค่ะ <laughs> ไม่เสร็จเลย โอเค เวลาที่แฟนของบีนะคะทำงานนะ แฟนของบีก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ จริงจังในการทำงานนะคะ แล้วก็จะมีการวางแผน แล้วก็ทำงานนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเร็วค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ ก็เหมือนแฟนบีเป็นคนใจร้อน ส่วนบีค่ะ จะเป็นคนใจเย็นนะคะ ทำเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบร้อนอะไรค่ะ บีนะคะก็จะเป็นคนที่ช้ากว่าแฟนนะ เพราะว่าแฟนจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะบีก็จะมีการวางแผนของบีเหมือนกัน การวางแผนของบีนะคะ ก็คือตอนเย็นอ่ะบีก็จะถามแฟนนะคะ ว่าพรุ่งนี้เธอมีแผนที่จะทำอะไร เราก็จะได้รู้นะคะว่าพรุ่งนี้แฟนนะคะเขาเอ่อคิดที่จะทำอะไรเราก็จะได้ตามเขาทัน วันนี้นะคะอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ มีแสงแดดค่ะ แล้วก็อากาศไม่หนาวมาก ก่อนที่เรานะคะจะออกมาทำงานข้างนอกกันนะคะ แฟนของบีก็ได้ดูพยากรณ์อากาศนะ เขาบอกว่าวันนี้นะคะจะมีแสงแดดนะคะ อากาศก็จะไม่หนาวค่ะ
นี่จ้ะเพื่อนๆ ไม้ท่อนใหญ่ๆเนาะตัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตากไว้อย่างนี้เลย ส่วนกิ่งไม้เล็กๆจ้าอันนี้ แล้วก็เอาใส่รถไปนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ แฟนบอกว่าวันนี้พอแล้วนะคะ <gasps> พากันทำงาน
So, du machst das so wie ich. Das wird was.
เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็น่าจะพอก่อนนะคะวันนี้ <laughs> ดู โทนี่นะคะนั่งอาบแดดนะ มีความสุขจริงๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ คือแบบไม่หนาวมากนะเพื่อนๆ พวกเรานะคะก็เลยพากันนะคะทำความสะอาดนะ นะคะ ตอนนี้ก็กิ่งมงกิ่งไม้นี่แบบว่าไปหมดแล้วนะคะ ใบไม้บีก็กวาดใส่ถุงบิ๊กแบ็กนะคะนี่นะ ส่วนกิ่งไม้เราก็ไปไว้ที่รถแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งไม้ไปทิ้งค่ะ นี่สะอาดสะอ้านแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเอ่อแปลงผักค่ะ
Das musst du alles
โอเค ไปจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทิ้งต้นไม้กันค่ะ <laughs> โทนี่ โทนี่เธอไม่ต้องดีใจ มานี่ มานี่ปะมาโทนี่เขาเมีย เชิญค่ะคุณโทนี่ดู <laughs> ไปจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปทิ้งขยะนะคะ <laughs> เสร็จงานแล้ววันนี้ โอ้ย อ่ะโทนี่ฮัปปี้ฮับฮับคุณเมียปัวฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีกันครับ เร็วตัวนี้ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวรอพลขับก่อนนะคะแหมนั่งเรียบร้อยเลย ไปค่ะ เดินทาง
Servus.
<laughs> ตรงนี้นะคะก็คือที่ทิ้งขยะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะ มีทั้งใบไม้กิ่งไม้นะคะ กระเบื้องดินนะคะ ขวดเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีทุกอย่างเลยนะตรงนี้ เอามามัน
Komm, lauf, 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 lauf.
<laughs> เจ้าไปละ
Komm, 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 komm. Leo, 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 Leo.
<laughs>
Good boy.
เฮ้ยปลอบ <laughs>
Noch einmal. Und lauf, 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 lauf.
สั่งได้สั่งได้
Genug.
ไอเกนุก ไปเข้ามาเร็ว อันนี้นะคะก็คือเอ่ออาหารเนาะที่เราเอามาแฝนให้นกนะคะ ตอนนี้มันหมดแล้ว บีมีอีกหกลูกค่ะ เดี๋ยวบีก็จะเปลี่ยนให้เขานะคะ
Na, wo hast du den Ball, du? Wo, wo ist denn? Wo ist der Ball?
โอเค เสร็จแล้วจ้า
Na, also.
<laughs> โอ้ย วันนี้ได้งานเยอะเลยค่ะ มีหกลูกแฝนทั่วไปเลยค่ะ เขาจะได้แบบว่ามา <sighs> ตรงนู้นก็มีนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวบีกำลังจะทำอาหารเย็นนะคะของเรา วันนี้นะคะบีก็จะทำข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็จะผัดเอ่อถั่วลันเตานะ วันนั้นบีไปซื้อมานะคะ นี่ค่ะ บีก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ ข้าวผัดไข่เนาะ ใครๆก็ผัดเป็นนะคะ อยากใส่ผักอะไรก็ใส่นะคะ อันนี้ก็คือถั่วลันเตาที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มีเห็ดเอ่อแชมปิญองนะคะ แล้วก็บีก็จะใส่ต้นหอมด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่แตงกวานะคะ อันนี้เพิ่มความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเราวันนี้ค่ะ ไปทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> มันก็จะมีอยู่ <laughs> ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ <laughs>
Der die Gemeinden von Menschen.
Für die weitgehend abergläubische Landbevölkerung heilt Appadoc jedoch nicht allein mit Medizin. Sie glauben, dass er mysteriöse Voodoo-Kräfte abnimmt. Duvalier erkennt, welche Macht der Voodoo-Glaube über die Menschen seines Landes hat.
อืม
neunzehnhundertsechsundfünfzig wird der haitianische Präsident Colonel Magloire von der Armee gestürzt und muss aus dem Land flüchten.
เฮ้ย ครับ ครับ <laughs>
Während der nachfolgenden Übergangsregierung steht Haiti am Rande eines Bürgerkriegs.
ชิ กินให้ ก่อน
Präsidentschaftswahlen sollen die Lage beruhigen. François Duvalier.